สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เลิก
สวัสดีพี่น้องวันนี้สิพากันไปตลาดไปเสาเนาะเอาเฮ็ดยังไงอยู่
ตื่นแต่เลิกๆเลย
บอกเนาะ
เห็นแจ้งอยู่
สวัสดีพี่น้อง <laughs> ไปตลาดเด้อพี่เด้อ
ไปตลาดเนาะพี่น้องห่อเขา มื้ออื่นห่อเขาเอาพากันไปตลาด เออคนเขาคือ โอ้คนท่ากับแบะเงียเดียทุกพ่อมันจะหึง คนท่ากับแบงทุกพ่อมันจะหึงเหรอ ไปทุกคนหอตลาดแล้ว
ตอนนี้เขาก็ตลาดแล้วพี่
ช่วยเติบเนาะ
เพราะว่าจะสองมันไม่ถูกเลยหาไปจัก
เนาะ ไปไปไปย่างรถเข้ามาอยู่แต่ตามคนโอ้คน คนคนลายเฮ้ย ไปย่างมาทางขางคนทางกับเปื้อนเปื้อนฝนตก ไปนี่ว่าไปนี่ก็ไปซะไปย่าง ตกคุ้มเลยเด้อ โอ้ยตามห้อง ไปตามห้องน้ำ ป้าคนใดดี มันถือมือห่อเขาพี่น้องห่อเขาเดือนชีพมืออื่นเนาะ เมื่อนะคะก็สิไปเฮ็ดขนมข้าวต้มอะไร แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิเฮ็ดบุญเอาซะเอาโปะมาจะกินบุญ
มาปัวเด้อใหญ่เอ้ยงามงามของแข็ง
ผักบกงามเนาะ
เออผักบุ้งก็มาสองพันนะ
โอ้ พ่อค้าบ้านได้นี่ <laughs> พ่อค้าบ้านเราเองเนาะ
ขอโทษนะ คนร้ายเป็นพิเศษ
แม่นคนมาขายหลาย เต็มอย่างมาท่านตอน
อ้าอย่างขยิบขยิบอย่างมาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวมาก่อน มาทุกคนพาคนไปสื่อศีล
บ่จักเลยว่ากูสิซื้อหยังมาตลาดนะ
เนาะ ขายมวนขายดีนะคะอยู่ตลาดยิ่งอยู่ มามาซื้อของยกเคลื่อนมาเลยนะมัน
ปะครับแล้วไปเบิ่งเสียงกันปะ ตีมทำไมซื้อใส่บาท
เออซื้อก็จะซื้อ
บอกว่ามันจะ
มืออื่นมาเหรอมาเหี่ยวเวิร์ด
เอาใส่ตู้เย็นไว้
มาเผากันนะมาก่อนพาอีเมลไปซื้อศีลก่อนปะ มาเวิร์ดดอก ไป เวิร์ดเคนแล้วนี่อ่ะพอ มาอีก
ใช่เขาถือเข้ากระถิ่น
<laughs>
ทีมทีมทีมแล้วก็ซื้อไม่
คือหน่อยเถอะ
สามแปด สามสี่ทีมแล้วก็ซื้อไม่
<laughs> อีเมซื้อกระตาไปใส่ตอน
โอ้ยหาที่ตะข้าว
เอาตัวไหนก็เอาเอาตัวนี้นี่งามนี่เออเนี่ยอาหารก็เอา
มาบ่บ่ได้แว่บ่
ไปนะแม่ไว้เนี่ย
พวกนั้นจะออกมาอยู่
ไปก่อนไปอาไปย่างก่อนแล้วไปซื้อหยังก็ไป ไปไอเตี๋ยไปซื้อหยัง เอ้ซื้อกระต่ายอยู่หันแดงสามสิบเอ็ดหนึ่ง ป้าคนได้เป็นพิเศษอีนี่มื้อนี้พี่น้อง อู้หมากใหม่ขายดี
เขาร่วมกันเด้เสือใส่
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคนหุ่มซื้อของ <laughs> สาดขายดีเนาะ ตลาดบ้านเฮาตลาดนัดยามเช้า
เอ้ยเตียวแม่เสียจักดวง ขายดีดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นใส่บาตร
เฮ้ยอามาเป็นเลขาขายหมากใหม่
มื้ออื่นใส่บาตรเอียงกับห่อเขาเนาะ
หมากใหม่เขามีทุกอย่างเลย โอ้ คนลายดีมื้อนี้ สมัครยังอ่ะ แอปเปิล
ร่วมกันก็ได้พี่น้อง
ขายดีเนาะ นี่อ่ะ หลังอันนี้ซาดีนี่เซฟ อีเมงสื่อกระตามาเลยเลยอ่ะ ทุกคน โอ้ คนก็หลายดีเนาะ
ถืออย่างละหน่อย
เอาไปใส่หอกเขาเนาะ
ใส่ห่อเขา
ลองกองเนี่ยเอาก็เอาย่างพาไอเตี๋ยกูต้องแบบ ศิลาก็มีอ่ะ มาแม่
บอกที่ดาโกกุกับมีไปต่อยอ่ะ
<laughs>
ดิบก็ใส่
เดี๋ยวหมักเงาะมักนี่
ที่บ่เอามาจาก
บ่ ทุกคนแม่มาสู่ศีลโม บ่เห็นหรอ
ก่อนที่ใส่บาตรทางตัวเอง
<laughs> จะเอาศีลโมไหม
นี้ฉันไม่เคยเห็นนะคะเพราะว่าฉันลาสดมาตลาด
ไผสิบ่หนาโสด
เคยได้ทานลิปสติก
ว้าวมึงเนี่ยคนเป็นมุมตลาดลาไอดิ จ้าอาโป
หาตัวสิบพันอีเดือกเอาอะไรเนี่ยงามมีไหม อ่า
ว้าวต่างขายดีดีแม่ขากระโดดทางนั้นเดี๋ยวกระโดดทางนี้อยู่
สิบพันของเจ้าเอายังอีกเพิ่มเด้ เอาทำไมเลย หาพันเลยหาพัน
ป้าพี่น้องสาวตีเพิ่นสิมาซื้อบักถั่วเพิ่นสิเฮ็ดกระปุ่นเนาะพี่น้องเขาพรรษาเออเขาพรรษาบ่ ใส่บาตรนะ
เขาก็ได้
เจ้าสิซื้ออีสาง เมื่อว่าซื้อบักถั่ว มัดเท่าไหร่นี่
มันทิพย์ ทั่วเขาเสีย
อืม
สองหมัด อ่ะสองหมัด ไม่ได้เลือกร้านเลยนี่จ้า
อืม แซ่บที่ทำไม่ขาดเลย
บ่ห้าสิบ
ก็แซ่บแต่ว่าหมังเงาะใส่หมังเงาะ
มันคู่ท้องกับทิพย์คู่ก็ไม่มีร้านขาย น้องป่นบ่ ขายเป็นโลบ่ เออเอาเบิด เอาเป็นโลโลตีตีหอมสด เออพอโล เออ
คนตีอันนั้นเอือบ้านเอือเอือนะ ใหญ่ดอน เด้ ไปย่างย่างย่าง เนี่ยหาเมย์พนัน ไปติ เขาบ่ได้มีกบขายนะปะแก้วเนาะ บ่มีบ่ ใสใส ย้อนยุบย้อนยุบอยู่พี่น้อง
สี่
อืมเอาเลยโล
เอาเลยเลย ไป ลืมนะทีไปเก่าโอ้คือลำกะโอเค
อืม
โอ้ย กูอะไร เขาเอ้ย
อืม
เก่าเดียวก็ตื่นแต่ว่า
อืม
ได้ส่งว่าเฮ้ย
สิมึงสิ
สิบเบิ้งสิบเบิ้ง เจ็ดสิบห้า
สองสอง สติพิเศษกับปุ่นพี่น้อง
มันมีใบหน่อยนะเฮ้ย ตายกูตาย ที่เจอแม่นะ ขอแต่งเบิดแต่เขาก็เบิดน่ะ
แม่มาซื้อมาไว้
คนขายตีงามบ่งามโอ้โหโอ้โห
เพิ่นเพิ่น
ทักสู้เจ้างามอีดีเนาะแม่งามลูกงามงาม
งามคือคนขายเพิ่นว่า
คนขายกับพ่อละลูก บ่ต้องเบิ่งคนสู้มัน
อากุนัก
มานี่พอ
วงเลยเด้อวัดหนึ่ง
เห็นหน้าเห็นตาเลยนะบัดนี้นะ
ไม่อยากข่าวสื่อได้ที่นั่น
แม่อยู่บ่แล้วอยู่อยู่ได้บ่
โอ้หมักอะไรอ่ะ
สามหา อันนั้นสี่สิบพันก็ได้ให้เอาหนูให้
สี่สิบเอ็ดไหลบอกคนเดียว สี่สิบเอ็ด
เออต่อแล้วบ่ลูกละโอ้ยแม่ก็อยากรุดอยู่ลูกแม่บ่รุดดอก ต่อลงต่อลงมามาเลยเอา
เขาเขาขายสี่สิบซาโปอย่างไรสี่สิบเอ็ดด้วยเนาะ
โลละสาวนะ
โหแฟนมันสิโจ๊กกันเลยอะฮะ
โลละสิบพันโลละสิบ
อะไรกับแม่อูจะสวยเนาะ
คนขายงามแนวไหนคนคนซื้องามนั่นน่ะบางไม้คือกัน ตอนนี้สิบสองพันให้
อ่ะงั้นนะ ไป คนตอนนี้มาซื้อปลาเห็ดเหยื่อเขาปุ่น
เอาตัวใหญ่โดนใจใจ
จ้ากำลังอีเมกูประจากอะไรอะไรตัวน้อย ไก่ซุปกูมาซื้อยังไก่ซุป ซื้อปลานิ่นเห็ดน้ำเหยื่อเขาปุ่น โอ้คนมาซื้อก็ได้ได้มันก็เอาอ่ะ คนบ้านเฮามาหลายเนาะ ยังไปไม่แต่บ้านเฮาเอง ป้าสาโปไปใส่ก็ยังมาหมุมกบอยู่เนาะนะสาว
โอ้ยจะมีเกียรติแล้วเอาหรอก สอบเกียรติ
มีกบมีหอย
ไปเมื่อ
เล่มักสมหม้อว้าวว่า
อยู่คนที่มันสิไร
ว้าวก็เอิญเคฟแล้วตัวนี้ พ่อค้าขายเคฟ อ้าอยากเลยซื้อกินนะ
ซื้อแล้วว่าพักซื้อ
ยัง
ต่อต่อมันหน่อยก่อนมันจะ ใหญ่อีกมันอยากเท
มันเป็นตะกินนะมันวังในเตียนะ ฮะ เอออยากไปเบื้องนั้น
ดินเลยค่ะ
ไปไป นักแล้วนี่
ไปเอาไปใบรถก่อนยังว่าไม่
เนี่ยค่ะพ่อค้าไม่ค่ะบ้านเท่าเองพี่น้อง
บ่มีแต่หมู
ก่อนเดือดมาใส่ปติ
ดูนะใส่ได้อย่างพอแหละ
งบแบบประหยัด โอ้เราเสกกระปุ่นให้กันได้นี่เนาะ
ใช่
ใช่
ใช่แล้วจ้ะ เอาคือกันเด้อ
เมื่อยานนี่ก็เห็นบ่มอนเขาถามสื่อกบกันแล้วอยู่ว่ากูจะ
เรารอขายกบนะคะ
ยาว ยาวคนไกลกบ มาพอสิซื้อผักสุยเซ
ไปไปย่างเดินเดิน
ที่นอนไปแต้วแล้วก็เนี่ยหามันก็เห็นอีก
มาทุกคนตอนนี้ออกมาในตลาดแต่อู้ของหาหลายๆเนาะ
อืม
ไรอีหยังเนี่ยเจ้าซีนไรบ่
ไล่อีหยังอะไรเนี่ยไล่คุ้ยกับอะไร
<laughs> อย่ามาซื้อคุ้ย เขามาขายที่เป็นโต แล้วมาไปซื้อผักขาวจีบเนาะพี่น้อง
เรียกมาให้เอาค่ะ
ค่าเท่าไหร่
ตัวนี้สองแสนสามสามสิบห้า
ตัวนี้
แสนสามค่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะเอาเป็น
ฮันเล่ตอนนั้นเขาก็เอาแต่ว่าเขาบ่เอาวะ น้ำเจ้าฮะ
นี่เด้นี่เด้พี่น้องถ้าอาสิเอาไป เพราะว่าขั้นเป็นยังแบบขั้นเป็นห่อเขาเรือนซิปนี่เขาจะสิถวายถ้าเขาจีบแล้วพี่น้องมันเป็นประเพณี
แม่
เอาลายอันสามคนเอา เอาสองแสน
ขายเบิดแล้วก็เบิด
เอา
ผ้าหน่อยเท่าไหร่ซะ ได้อย่างไรเอียงเกาะ พับก็มี
แล้วเอาคู่กับ
โอ้คนมาซื้อร้ายนะพี่น้อง
เด้อค่ะเลือกเอาโลดเด้อ บ่มักบ่มักเอาไปซื้อเขาหน่อยใส่
<laughs> เอ๊ะเปลี่ยนสี
เขาก็ดีแต่ว่าเปลี่ยนเด้อ
เปลี่ยนสี
แต่มันต้นไงก็ดีพอมาเห็นบ่ซื้ออันอันข้าวสารบางๆกันเดี๋ยวก็หมอดจ้อข้าวเดียวหมอดจ้อ แม่น
<laughs> ไม่มายุ่งเพื่อนจ้ะ อันนี้แม่ผ้าขาวตัวนี้แม่นี่ตัวสีบัวนี่ ไปกด พี่น้องกระตีตน
ซูมเขาไปตีไหลอยู่แล้ว
หมอหน่อยพาเราถีบลงเพื่อนบู๊เสือขาว
ตีตนพี่น้องเอ้ย
หมูก็หัวควันเลยกูนี่กูไห้แล้วเนี่ย
เออหมูก็ยังบ่มาเอาเนี่ยเบิ่งเซ้ยหัวควันเซ้ย
อย่าเตี้ยจะอย่าหัวควันมันตีอย่างเนี้ยไม่เห็นไหนเห็นหนาชะมืออยู่
เบื่อเบิดฟังเขียนได้จังไดเนี่ย
เป็นทางเนาะเป็นกูนี่กูไห้แล้ว ไปทุกคนตอนนี้มาหอดบ้านในใหญ่ ถือของกระถือคือโคม
ใช่แหละไทโจบ่ได้เอาหยังว่าไทโจไปไทโจนะไทโจ
อืม ไปอยู่ เบิดกี่ดอก โอ้เท่าอันนี้มาเอากับแม่เพิ่น พี่น้องมาซุ่มแซวแมวพวงกินอีหยังนี่
สวยเฮ็ดละครพี่น้องหน้าตาที่เป็นแบบนี้
สวยเฮ็ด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 กับ
เสือเฮ็ดนะคออ่อน
ไป
คือกันกับ โอ้ยได้ เฮ็ดนะคอ
เด็ดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อีไข่หน้า
มันอยู่ในอันนั้นนะ
มันคือไข่น้ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวหน้าตามันเด้อ
นี่ไปลงมากูอยากไปกูอยากกินหมกปีปวน
มันออกเฮ็ดอยู่ในอันนั้นพี่น้องในหินเนาะนี่ดิ
โอ้ กูขึ้นจนเอื้อขาเบิดกูกูมึง
อันนี้ก็สัวแล้วเขาเห็ดซุปแล้วพี่น้องเขาลวกซุปอย่างดี
อีแม่นี่บ่จกกอง
ดูอ่ะโอ้เป็นตาแซ่บ
เพราะว่าเขาต้องเห็ดซุปเมนูนี้
คือดาบเท่านี่เลยเนาะ
กูก็ได้ถ้วยนึงกูมาล้างได้เอานี่เลยถ้วยนี้
อ่ากิน
เขาคือไหน
เมนูนี้เขาต้อง
จังแซ่บ
เกี่ยกับพนักกูบ่เอาหลาย
เห็ดซุปพี่น้อง
เหม็นเป็นเห็ดเนาะ
อืมเพราะมันเป็นเห็ดกินดิบบ่ได้
กูอยากกินหมกปีปวน
ซื้อมันเห็ดนครป้าถ้าเห็ดนคร
มันคนหลายเลย
คือนั่งไกลถึงไม่อูถึงบ่
อีจอกอีโจกับพวก
น้ำเขานะอูเจ้า
เปิดบ่ดูว่าเต่ามัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวเพชรบ่ได้ข้าวเช้า
เฮ็ดบ่ มาจากตลาดได้นี่พี่น้อง
ลากแล้วพอดีถ้วยนึงกูก็กินกับบักขูดลองคน
นะ แซ่บหลาย
ใส่หัว
เบิ่งขอชิมหน่อย
มันบ่มีเหยื่อเด้โตะเอิ้นอันก็กูสิบ่ได้เอา
ของไผนี่
กุ้งปลาแต้ว
แต่ก็อีโจมันช่องถุง
เขาบ่ได้กินจ้าเถื่อ
ทางแดงในชีวิตอันนี้เชื่อป่ะ
เคยกิน
ทางแดงในชีวิตไม่เคยกิน
อืมมาเห่ายังวะ
เอาเอา
แซ่บแซ่บอะโปอืมแซ่บได้
อีมือข่อย
ไปเบิดทางนั้นทางนี้
จ้องไอ้ไผดิ
กินโดด
เอาของฝากตักแต่ตัวนั้นก็ตักตัวนั้นเลย
กินกันไม่เบิดก่อนเนาะ
แดงให้พี่น้องไปเบิ่งหน้าตามัน
แม่นบ่ฮะ
แม่นเดี๋ยวหน้าตามัน
โอ้ยอืม
อ้าว
ประเดี๋ยวกูขออุปประเดี๋ยวป้าอันกู ดูหมา
คลิปแต่เช้าพุ่นเนาะมาในตลาด
แม่น เขาสิกินข้าวกันนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิไว้เพียงสิ่งนี้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊ายบายบ๊ายบายได้แม่
เสียเป็นอันนั้นมากับ กับพวกมือเออกับปูน
บ๊ายบายนี่ตีไปทางเนา
เนี่ยสูตรบาทบาทไม่ได้นะมึงหรอก
เอฟซีทั้งมาถ่ายกับอันนั้นไม่เถาซุ่มนี้ดูๆในเด้อรับตะลุไม่เถาซุ่มนี้
ไม่เอา
อีเด้ไม่เถาซุ่มนี้ได้สามสี่คน
หาผู้ไอ้เนี่ยเด้อ
ว้าว
มาก่อนยังกายอยู่บ่
ไม่ถามเลยนะอย่างไรบัวต่างประเทศ
แล้วโสดได้พี่น้อง
เมซัดเมซัดจันแรม
โชเด้อโชเด้อ
เมซัดจันทะเนาะซัดจันเจรม
จันกังกู
ไปพี่น้องไปกัน